จบทุกประเด็นชมพู่อารยาสยบข่าวเมาส์สามีแอบซุกกิ๊ก นานาอัปเดตสภาพจิตใจพอลล่าหลังปิดฉากรัก 12 ปี จัดเต็มรีฮาน่าขึ้นโชว์พักครึ่งซุปเปอร์โบว์ 2023 ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
สวัสดีครับ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะเข้าสู่ Pop News Daily ค่ะ อยู่กับ Aim Satida แล้วก็อู๋ธีรยุทธค่ะ
ครับผมวันนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศซูเปอร์โบว์
เช้านี้เอ็มคึกคักสดใสมากได้ตื่นมาฟังแบบ queen ของเราร้องเพลงริฮันน่า
มัน fulfill ใช่ไหมหลังจากรอคอยมากี่ปี5 ปีได้นะ
5 ปีแล้วเขาก็ประกาศเลยล่าสุดว่าตั้งครรภ์ baby คนที่ 2 แล้ว แต่รายละเอียดจะเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวติดตามในรายการของเรานะคะ
ครับผมอ่ะเริ่มกันที่บันเทิงไทยกันก่อนก็แล้วกันนะฮะสำหรับแม่ชมชมพู่อารยานั่นเองนะครับหลังจากที่มีประเด็นออกมาข่าวลือต่างๆนานาชาวเน็ตก็โยงมาที่ครอบครัวของเธอนะก็คือมีข่าวลือว่า สามีของนางเอกดัง
ลูกแฝด
ซุกกิ๊กอุ๊ยเขาใช้คำว่าลูกแฝดเลยเหรอ
ตอนแรกที่ประกาศออกมามันก็เลยตัดตัวเลือกไปได้เยอะ
ว้าว ก็คือตัดช้อยไปได้หลายบ้านเหมือนกันอ่ะทีนี้มาถึงบ้านแม่ชมว่ายังไงนะครับก็ออกมาสยบข่าวเมาส์เขย่าขาเตียงเขาว่างี้นะเธอก็ยืนยันว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนะแล้วก็รู้สึกผิดหวังกับข่าวที่เกิดขึ้นด้วยส่วนตัวเนี่ยให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาก็ไม่เคยรังแกใครแต่อยู่ดีๆเนี่ยมีเรื่องโยงมาถึงครอบครัวเรายอมรับว่าดราม่าในครั้งนี้กระทบความรู้สึกนะแต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะครับโดยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอก็ยอมรับว่ามันไม่ได้บั่นทอนความเชื่อใจที่มีต่อคุณน็อตเลยแต่กลับทำให้รักแล้วก็จับมือกันแน่นมากกว่าเดิมด้วยส่วนที่สามีประกาศว่า
ค่ะ
ได้เซ็นพินัยกรรม คือเธอบอกว่าเป็นเรื่องที่คุยกันตลอดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตไงก็เหมือนแบบข้อความประมาณว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคุณน็อตเนี่ยสมบัติทรัพย์สินทั้งหมดยกให้กับแม่ชมเลย
ค่ะ เขาบอกหมื่นล้านใช่ป่ะ
อุ๊ยไม่รู้ตัวเลขเลยอ่ะฟังแม่ชมซะหน่อยฮะ
<laughs>
ความรู้สึกใช่ไหมคะจริงๆชมว่า ไม่มีใคร ชอบให้มาแตะครอบครัวหรอกถูกไหมคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็เป็นคนที่เรียกว่าสำหรับสถาบันครอบครัวเนี่ยเราก็ ให้คุณค่าเนาะแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเราอะถูกไหมคะก็ คงไม่ได้แบบ คงไม่ได้ถึงกับว่า จ้าอะไรก็ได้อะไรเงี้ยคงไม่ได้ขนาดนั้นก็ชมเชื่อว่าถ้าเกิดขึ้นกับครอบครัวใครก็ไม่ชอบหรอกก็มีคุยแต่ว่าไม่ได้เชิงคุยในลักษณะว่ามันไม่ใช่ อะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าก็คือคุยว่า มันเป็นอย่างเงี้ยมัน ใครทำอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยเป็นในเวนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกๆคนค่ะต้องขอบคุณทุกๆคนที่ รักครอบครัวเราด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าตรงนี้ก็คือซาบซึ้งจริงๆหลอดคือเราค่อนข้างจะคุยกันเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกติว่าถ้าเกิดวันหนึ่งใครไม่อยู่อะไรเงี้ย ลูกยังไง ทรัพย์สมบัติเราดูแลกันยังไงอะไรเงี้ยถ้าพี่เป็นอะไรไป ธุรกิจถ้าดูไม่ไหวให้จัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือคุยแล้วก็อัปเดตกันตลอดเวลาก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้เขาก็แล้วกันค่ะ
มีโอกาสได้พูดคุยกันบ้างไหมฮะ
ยังไม่ได้คุยค่ะมันเอาเป็นว่ามันเกิดขึ้นกับใครอ่ะมันเกิดขึ้นกับใครมันก็ นะมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นบาดแผลเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีเท่านั้นแหละเราก็มีลูกสาวใช่
เป็นเรื่องที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนเลย แต่อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นประเด็นในโซเชียลที่ร้อนแรงมากจริงๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าอีกคู่หนึ่งที่ก่อนจะมาเป็นครอบครัวของแม่ชมเนี่ย คนที่โดนเรื่องนี้ไปก็คือคุณป๊อกแล้วก็คุณมากกี้
มีสะดุ้งเหมือนกัน
สะดุ้งนิดนึงเพราะว่าเขามีลูกแฝด
ครับ อืม
จนถึงขั้นน้องสาวของคุณมากกี้ต้องออกมาตอบประเด็นนี้เลยนะคะ ก็ถูกโยง แล้วก็ได้รับการยืนยันข่าวว่าไม่ใช่คู่ของคุณป๊อกแล้วก็คุณมากกี้แน่นอนนะคะ ล่าสุดคุณป๊อกออกงานค่ะ ก็มีการเคลียร์ชัดนะว่าโอ้โห ตัวเองเนี่ยเป็นคนรักเดียวใจเดียว จึงไม่ได้กังวลกับข่าวที่เกิดขึ้น ส่วนความสัมพันธ์กับคุณภรรยาอย่างคุณมากกี้ราศีเนี่ยก็ยังคงมั่นคงหวานฉ่ำนะคะ แม้จะมีลูกสองแล้ว แต่เขาบอกเลยนะว่ายังหลงแล้วก็คลั่งรักภรรยาอย่างสุดๆเลย
เขามีลูกสามไม่ใช่เหรอ มีสมคิดอีกตัวหนึ่ง
สมคิดเป็นน้องหมา แต่ก็นับได้เหมือนกันนะคะก็รู้สึกโชคดีมากที่มีคุณมากกี้อยู่ในชีวิตค่ะ
<laughs> นับได้ ฮะ
ผมก็ตกใจครับตกใจตอนที่รู้เรื่องเนี่ยผมอยู่ในห้องอัด ไม่ได้เห็นข่าวมีน้องในทีมเนี่ยมาบอกผมว่าพี่เห็นหรือยังผมบอกเฮ้ยเห็นอะไรเอาข่าวเนี้ยมาให้ดูผมก็แบบว่ามันก็ไม่ได้พูดถึงพี่เลยนะสักนิดนึงผมไม่ได้รู้สึกว่ามีแม้แต่อะไรที่มันใบ้ใช่อย่างเงี้ยครับไม่มีเลย มีแต่แค่ผมว่าคอมเมนต์ที่ คิดว่าเป็นผมอะไรอย่างงี้ก็ ตกใจนิดหน่อย อ๋อ ผมว่า <coughs> โอ้อันนี้จริงๆมันเป็นอะไรที่พูดยากเหมือนกันแต่ผมว่าเราสองคนต้องอันแรกเลยต้องเชื่อมั่นในตัวของเรากันเองไว้ใจซึ่งกันและกันเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีความไว้ใจมันจะไม่มีความสุขครับผมว่าผมไม่รู้ว่าควรจะใช้คำว่าหลงหรือเปล่าแต่แบบว่า ผมขอบคุณที่มีเขาในชีวิตละกันผมรู้สึกว่า ผมเลือกถูกคนครับ
แต่ครอบครัวนี้เขาก็ดูคลั่งรักกันอยู่แล้วนะ
ใช่ใครที่ติดตามแบบ
ทั้งคู่
YouTube ของทั้งคู่อ่ะเขาจะมีแบบรายการ
ค่ะ
Pocky on the Run อะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็ดูน่ารักมากๆ ดูจะเป็นไปไม่ได้ด้วยสำหรับข่าวนี้นะฮะ ก็ออกมายืนยันว่า
ใช่ค่ะ
ยังเสริมใยเหล็กอยู่สำหรับขาเตียงแข็งแกร่งมากๆส่วนอีกหนึ่งคนนะครับที่ออกมาอัปเดตสภาพจิตใจของเพื่อนซีก็คือคุณนานาไรบินานั่นเองนะฮะเธอออกมาตอบ
ถูกต้อง นี่ก็คุณแม่ลูกแฝดอีกนี่ใช่ไหม
ใช่ครับโอ้โหวันนี้มีแต่แบบเรื่องราวของ
เออ
คุณแม่ลูกแฝดแต่เธอเนี่ยออกมาตอบเรื่องราวของเพื่อนซีคุณพอลล่าเทเลอร์นั่นเองอันเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเลิกจริงนะครับก็คือคุณพอลล่ากับสามีที่เป็นนักธุรกิจหนุ่มนะก็จบชีวิต ใช้คำว่าจบชีวิตดูจะไม่เหมาะ
ชีวิตคู่
เรียกว่าสิ้นสุดละกันทางรัก
เอ ออ่า
12 ปีเหลือเพียงความเป็นพ่อและแม่ของลูกๆทั้ง3คนนะครับก็คุณดานาเนี่ยได้ออกมาพูดถึงสภาพจิตใจของเพื่อนด้วยก่อนหน้านี้มีการนัดแก๊งนางฟ้าเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่พอลล่าด้วยนะครับเธอก็บอกว่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นมานานแล้วเพื่อนๆก็รับรู้มาโดยตลอดนะครับก็
อ่า
support แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอ ไม่ได้มีการถามเซ้าซี้แต่อย่างใดรอให้อีกฝ่ายพร้อมและพูดเองน่าจะดีที่สุดครับ
ก็เข้าใจนะคะเข้าใจในความรู้สึกของหลายๆคนเพราะนาเชื่อว่า มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ใครๆอยากให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รับทราบกันมาตลอดนะคะเพียงแต่ว่าก็คุยกันเพียงแต่เราแค่ไม่ได้เข้าไป ยุ่งเกี่ยวใน เราในภาคของเพื่อนก็ให้กำลังใจแต่ว่าเราไม่ได้มีส่วนในการตัดสินใจอะไรแล้วก็ให้เกียรติในการตัดสินใจของเพื่อน support ให้กำลังใจค่ะอันนี้นาไม่ทราบจริงๆค่ะว่าแผนเขาจะเป็นยังไงนานาว่าพอลล่าค่อนข้าง handle กับ situation ได้ดีนะคะคือนานาว่าโตแล้วอะค่ะเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ต้องคิดก่อนทำทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ เป็นสถานการณ์ที่นานาว่าเขา handle ได้ดีเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดอะค่ะนานาว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะใช่ให้กำลังใจกันไปแล้วก็ support ในสิ่งที่เขาตัดสินใจมีอะไรเราอยู่ตรงนี้เสมอ
แต่ก็จริงนะเวลาเพื่อนมีแฟนอะเราอาจจะแบบมีงอนๆแบบว่าแซวเนี่ยติดแฟนอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่มีปัญหากลับมาเพื่อนก็ยังอยู่
คืออ้าแขนต้อนรับเสมอ
ใช่คือถ้ามีความสุขอะแล้วเพื่อนมีความสุขเราโอเคแต่เมื่อไหร่ทุกข์ก็คือพร้อมอยู่ด้วย
แล้วมันจะไม่เหมือนกับช่วงวัยที่เรามีแฟนแล้วแบบพอมีแฟนปุ๊บหายหัวไปจากแก๊งเพื่อนอย่างเงี้ยมันจะคนละแบบกันแล้วเพราะว่าเพื่อนก็จะเข้าใจว่าโอเคเพื่อนก็มีครอบครัวไงก็ต้องมีสามีที่ต้องเทเวลาไปอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบก็เป็นแก๊งที่น่ารักอีกหนึ่งแก๊งเลยของวงการบันเทิงไทยนะ
อืม อืม ค่ะ ถูกยังไงส่งกำลังใจให้กับคุณพอลล่าแล้วก็ด้านคุณสามีด้วยนะคะตอนนี้ก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ของลูกทั้งสามให้ดีที่สุดแหละ
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวเจ้าของเสียงสถานีต่อไปพร้อมพงษ์พี่ต้องเหน่งรัตเกล้าอมรดิตเธอออกมาบอกว่าโดนแฟนคลับเนี่ยคุกคามเหมือนกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันช่วงหน้าครับ
กลับมาอยู่กันต่อค่ะช่วงที่2นะใน Pop News Daily ค่ะช่วงนี้มาดูข่าวของพี่ต้งเหน่งรัดเกล้าเจ้าของเสียง
สถานีต่อไปพร้อมพงษ์ Next Station
พร้อมพงษ์
เนี่ยเสียงเธอเสียงเธอ
เสียงเธอนะคะมาดูเรื่องนี้กันดีกว่าเพราะว่าเป็นหนึ่งเรื่องเลยที่ฟังแล้วแอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าพี่ต้องเหน่งเล่าให้ฟังค่ะว่าเธอเองเนี่ยก็เคยถูกคุกคามนะแต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นมานานแล้วนั่นเองนะคะตามบุกถึงที่พักลามไปถึงคนรอบตัวด้วยนะคะซึ่งการกระทำเช่นนี้เขาบอกว่าน่ากลัวเกินที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะรับได้และการ
ครับ
save ตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับดาราศิลปินนะคะที่ถูกผู้ไม่หวังดีจ้องจะเข้าถึงตัวเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนใช้สติอย่าประมาทนะคะแล้วก็ฝากถึงผู้ที่คิดร้ายด้วยบอกว่าระวังนะอาจจะถูกกฎหมายเข้ามาควบคุมได้ค่ะ
เอาจริงๆไหม พี่ก็โดนทั้งทางคำพูดแล้วก็โดนแบบ ตามโดนตามโดนตามนะมีนะคะ นานแล้วค่ะแล้วก็ต้องบอกว่า ถ้าเป็นแฟนคลับที่ใกล้ชิดกันนะเขาจะรู้เขาก็จะคอยช่วยดูช่วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็น่ากลัวในระดับหนึ่งนะคะก็ไม่ธรรมดาก็คือตามแล้วก็มีการ ไปใช้คำพูดที่ไปคุกคามคนใดๆก็ตามที่อยู่เกี่ยวข้องกับพี่ซึ่งเอาเป็นว่า ถ้าพี่พูดมากไปกว่านี้ก็จะเหมือนกับว่าเป็นการ ให้ค่าพี่ก็คิดว่าเขารู้ว่า อะไรมันคือสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดอยู่แล้วแต่ว่าคำเดียวก็คือขาดสติแต่พี่จะบอกว่าคนที่เขามีความมุ่งมั่นที่จะเข้าถึงตัวเราอ่ะ เขาก็เก่งมากขนาดที่เขาก็จะสามารถ สอดแทรกหลบหลีกกาดเพราะฉะนั้นก็คือเราคงข้อที่1มีสติกำกับ2ดูระแวดระวังตัวเอง3ทำใจว่ากรรมที่แล้ว ก็เราเคยได้ไปทำกรรมเก่าอะไรกับเขามา
มีเรื่องของเวรกรรมก็มาเกี่ยวข้องด้วย
คือเรียกว่าศิลปินยุคนี้ก็แอบอยู่ยากเหมือนกันนะจากข่าวในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องราวของพี่เอ๊ะจิรากรที่โดนคนหนึ่งบุกขึ้นไปต่อยกลางเวทีใช่ไหมคุณโจอี้โดนปาแบงค์ใส่แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการคุกคาม stalker ต่าง
ค่ะ ถูก พีพีบิวกินที่เพิ่งออกมาประกาศจัดระเบียบแฟนคลับต่างๆคืออย่างที่บอกว่าศิลปินดาราเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าแฟนคลับรักแต่ว่าการรักมันก็ต้องมีขอบเขต
ๆครับ อย่าไปล้ำเส้นกัน
อย่าไปล้ำเส้นกันนั่นเองนะคะอ่ะตอนที่อีกหนึ่งเรื่องคุณหนูขวัญใจเลย
นะ ตอนนอเหมือนกัน จากโต้งเหน่งสู่โตโน่
เขามีตำนานบทใหม่อีกแล้วคุณผู้ชม
ตอนนอผู้สร้างตอนนอเหมือนกัน <laughs> ตำนานนะครับก็คือบนเวทีเนี่ยนะพี่โน่ของเราเขาก็เหมือนมีแบบคลิปไวรัลออกมาว่าได้มีการถอดรองเท้ามอบเป็นของขวัญให้กับแฟนเพลงด้วยนะ
นี่มาดูกันซะหน่อย
ขอฟังเสียงได้ไหม
<laughs> เฮ้ยถอดงี้เลยเหรอ
ขอฟังเสียงด้วย
แพงมากเลยนะ แต่ว่าอุตส่าห์แบบ เราไปทั้งสองคู่หรือว่าเราจะเก็บไว้คนละข้าง เอาไปสองคู่ดีกว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้มีการรูปศีรษะเล็กน้อย
ครับผมคือพี่โน่ก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ที่เป็น moment ที่ทุกคนถ่ายได้เนี่ยแล้วก็แชร์กันไปเพียบเลยเป็นการไปเล่นคอนเสิร์ตที่บางแสน แล้วก็ที่มอบให้เนี่ยเป็นเพราะว่าต้องการให้เป็นความทรงจำระหว่างกันคือเห็นว่าแฟนเพลงคนนี้ขับรถมาไกลจากสระแก้วคุณ ถ้าเป็นผมผมจะไปตะโกนบอกพี่โน่พี่โน่ผมมาจากนราธิวาสผมขอกางเกงยีนพี่โน่ได้ไหม
ดูสิ
พี่โน่จะยอมไหมนะฮะก็ถือว่าเป็น
จะได้อะไร
moment น่ารักน่ารักที่เขาเรียกว่า fan service ก็แล้วกันนะก็อยากจะให้เขาเนี่ยมีความสุขเพราะว่ามันก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยเอ๊ะแต่ว่ารองเท้าไซส์พี่โน่กับแฟนคลับคนนี้แฟนคลับเป็นผู้หญิงใช่ป่ะ
เก็บ
เขาเอาไปเก็บใช่ป่ะส่วนพี่โน่ก็คือเท้าเปล่า
ก็เดินเท้าข้างหนึ่งหรือเปล่าเขาให้สองข้างหรือเปล่าอ่ะลองฟังเสียงสัมภาษณ์
ไม่รู้ ไม่รู้แต่ระวังไฟดูดด้วยพี่โน่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าอย่างพี่ปามี่เนี่ยเขาถอดรองเท้าเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็โดนไฟดูดมาแล้วสะดุ้งเลยสะดุ้งเลยผมเห็นอยู่นะฮะอ่ะฟังเสียงพี่โน่ฮะ
ช็อตเดี๋ยวช็อตเดี๋ยวช็อตนะ
เวลาไปเล่นคอนเสิร์ตในแต่ละครั้งบางทีก็ไกลนะฮะเขาก็บางคนก็ยากที่จะต้องเดินทางมาเอาไว้ดูเวลาที่คิดถึงกันมันผมว่ามันก็มีคุณค่าทางใจสำหรับผมกับ แฟนเพลงของผมดีครับ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้คิดเอาไว้หรอกครับ ว่าเราจะต้องให้อะไร มันเป็น moment นั้นๆคุณพี่ครับ
แต่เขาดีใจมากนะเห็นเขาแบบตื่นเต้น
ที่ โอ้ยผมก็ดีใจนะครับ ก็อยากให้เขามีความสุขครับ อยากให้รู้ว่า พวกเราไม่ใช่แค่แฟนเพลงนะที่รักพวกเรา พวกเราก็รักแฟนเพลงมาก ๆ เหมือนกันครับ แค่ให้รู้ว่าทุกอย่างที่ทำอ่ะมันมาจาก ความรู้สึก มันมาจากใจในตรงนั้นเลยครับ ไม่ได้เป็นการเตรียมเป็นการอะไรครับ
เอาเป็นว่าสไตล์ใครสไตล์มัน
แต่เมื่อกี้ชอบจังหวะที่พี่โน่ครับ อย่างนี้นะ
ทำไม
เวลาเขาสัมภาษณ์เขาจะมีความจริงจังเสมอ
<coughs> เสมหะมาเลยคุณผู้ชมอ่ะ
ก็ลองดูนะมุกหน้านราธิวาสเชียงใหม่
ค่ะคุณจะขอเขาอะไรเขาอ่ะ
แจ็คเก็ตกางเกงยีนเรียกว่าตบซับแล้วตรงนี้
แล้วพี่โน้ตจะเหลืออะไรกลับบ้าน
ไม่รู้แต่ว่าถ้าพี่โน่เต็มใจให้ก็เต็มใจรับ
อ่ะต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณมาริโอ
นะครับ
เมาเลอร์นั่นเองนะคะถ้าใครคิดถึงตัวละครนี้ก็คือตัวละครก้าวกล้า
ฮะ นึกว่าถ้าใครคิดถึงนมชมพูคิดถึงพี่โอ
ไม่ใช่ในละครเรื่องคือเธอไงเขาเลยเกิดไอเดียค่ะชวนทุกคนร่วมประมูลภาพวาดก้าวกล้าผ่านทาง Facebook ของคุณมาริโอ เมาเลอร์นะคะนี่คือภาพนี้นั่นเองตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวัน Valentine Day นั่นเองนะคะก็จะเป็นภาพพิเศษก้าวกล้าแล้วก็สายขิมค่ะพร้อมลายเซ็นของนักแสดงก็จะเปิดประมูลวัน1วันเท่านั้น 14 กุมภาพันธ์ติดตามให้ดีในแฟนเพจนะคะโดยคุณมาริโอเนี่ยค่ะจะมอบภาพทั้งหมดให้กับผู้ชนะในงาน Mario Maurer Charity Fan Meeting ค่ะงานจะเกิดขึ้นวันที่ 18 กุมภาพันธ์ขออภัยคุณผู้ชมสำหรับรายได้ทั้งหมดนะคะ ไม่หักค่าใช้จ่ายใด ๆ ค่ะ มอบให้กับมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม เพื่อช่วยเหลือน้อง ๆ ที่ยังขาดโอกาสในสังคมนะคะ เป็นองค์กรอิสระ ซึ่งคุณมาริโอเนี่ยให้การสนับสนุนตั้งแต่ปี 2562 แล้วค่ะ
อ๋อครับผมก็จะประมูลในวันที่ 18 ครับ เป็นงานแฟนมีตของโอนะครับ เดือนนี้ครับ ก็จะ เอารูปนะครับโอเป็นรูปจากพี่เพียวนะครับ พี่เพียวเขาเป็นศิลปินวาดรูปอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เอารูปจากคือเธอไปให้เขาวาดด้วยครับ แล้วก็เงินบริจาค รายได้จากการซื้อประมูลเนี่ยครับเราก็จะเอาไปบริจาคช่วยเหลือน้องๆที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับก็อยากให้ช่วยกันเยอะๆครับก็ประมูลผ่านทาง Facebook ของ Mario Mauler ได้เลยครับแล้วก็ หรือว่าไปที่งานก็จะมีอีกรูปนึงพิเศษอะไรเงี้ยครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ต้องเข้าไปก่อนละแฟนเพจของ Mario Maurer แต่ไม่รู้ว่าจะประมูลสู้กับแฟนคลับคุณ Mario ได้ไหมอ่ะเพราะเราก็แบบซับไม่ได้เยอะ
ครับ
มีแต่ใจให้เขาไป
เหรอ ไม่คิดอะไรด้วย
ร้องดนเพลงกันไหมล่ะ
สักพักเนี่ยเดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์แล้วช่วงนี้พักกันก่อนนะครับช่วงหน้าเรากลับมาดูนี่การแข่งขัน
ประทับใจแบบ
ซูเปอร์โบว์คุณประทับใจการแข่งขันใช่ไหม
ประทับใจริฮันน่า
ศิลปินที่ขึ้นโชว์ในช่วงพักครึ่งซึ่งโชว์จบไปเรียบร้อยแล้วเห็นว่ามีการทายองค์ tie-in ด้วยเดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันในช่วงหน้านะ
Bitch better have my money
โอ้
yo
นี่เปิดมาด้วยท่อนเพลงของริฮันน่าศิลปินในดวง่ใจแล้วก็ห่างหายไปเนี่ย
ใช
5-6 ปีนะกลับมาคราวนี้นะฮะขึ้นโชว์นี่เลย
ค่ะ
Halftime Show Super Bowl นั่นเองนะฮะถือว่าเป็นโชว์ที่มีคนรอดูเยอะที่สุดเพราะว่าเม็ดเงินสะพัดมากในแง่ของค่าโฆษณาต่างๆเคยอัปเดตไปแล้วบอกว่าครึ่งนาทีเนี่ย200
อืม อุ้ย
ล้านบาท
ครึ่งนาที 30 วิอย่างเงี้ยเหรอ
ค่าโฆษณา ใช่ครับ
โอ
ถ้าเต็มนาทีก็คูณไป2เท่าอะไรอย่างนี้นะ
้ ค่ะ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลนะครับในรอบชิงชนะเลิศของ NFL นั่นเองนะครับที่สนามกีฬา State Farm Stadium
With each representing
รัฐแอริโซนา
your team logo.
นับว่าเป็นวาระสำคัญ เหมือนกันนะครับในการเข้าชิง
This will be tails.
กัน
The head side of the coin is the Super Bowl 57 logo.
โดยปี นี้ศิลปินที่ขึ้นโชว์ก็คือนี่แหละตำนาน เพลงริฮัน
Kansas City,
น่า นั่นเองนะฮะ
you're the visiting team.
หลังจากผันตัวเป็นแม่ค้าแต่
What is your call?
skill ความเป็นแม่ค้าของเธอยังอยู่
เมื่อเห็นแอบเห็นเธอเอา Fenty Beauty ไปซับหน้าบนเวทีอยู่
tie-in มีการซับหน้าบนเวทีระหว่างพักแบบก็คือแบบระหว่างเชื่อมเพลงอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อ่า
นะก็มีริฮันน่านะฮะมี Babyface คริสเตปตันมีเชอริลลีลาฟนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีไม่ได้ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2016 นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนๆ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะ ครั้งนี้เธอเริ่มต้นด้วยการผสมผสานวัฒนธรรมแคริบเบียนลงไปในโชว์นะฮะตามความตั้งใจเพื่อเป็นตัวแทนผู้อพยพบาบาดอส แล้วก็เป็นตัวแทนหญิงผิวดำในทุกที่ด้วย
เทแบบโอ้ย
ทุกอย่างมันมีเหมือนนัยยะแฝงเข้าไป
มี story หมด
ถูกต้องการแสดงครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ายิ่งใหญ่สมกับที่แฟนๆ รอคอยเหมือนกันจนอดหลับอดนอนในคืนก่อนซ้อมใหญ่
อืม
ลืมวันวาเลนไทน์ไปเลย แล้วก็ลืมวันเกิดของเธอที่จะมีขึ้นในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ด้วยนะฮะ เพราะเธอนั้นเอาแต่คิดถึงซูเปอร์โบว์ไง ก็ต้อง
จริง
ซ้อมหนักด้วย แล้วก็เนี่ยก็ต้องเอาให้อยู่มาพร้อมกับชุดแดงแรงฤทธิ์เหมือนกันนะสำหรับริฮันน่านะฮะ
ค่ะ
ว่ากันว่าตั๋วซูเปอร์โบว์เนี่ยเขาบอกมันมี ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 6,800 ดอลลาร์
โอ
คูณออกมาประมาณเท่าไหร่
้
200,000
อ่า
อันนี้เป็นราคา resale ใช่ไหม ก็สำหรับการแข่งขันครั้งนี้เป็นการชิงกันระหว่างฟิลาเดลเฟียอีเกิลส์แล้วก็ Kansas City Chiefs นั่นเองนะครับ คือเขาว่าข้อมูลเนี่ยในปี 2018 ถ้าย้อนกลับไปริฮันน่าเคยปฏิเสธข้อเสนอ เพราะว่าทาง NFL เนี่ยต้องการให้เธอมาโชว์แล้วในช่วงปี 2018 แต่เธอปฏิเสธเนื่องจากว่าต้องการแสดงจุดยืนร่วมกับโคลินแคปเปอร์นิกเป็นนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลที่เป็นแกนนำในการขับเคลื่อนการต่อต้านความไม่ยุติธรรมในด้าน ผิวสี คือแบบเหมือนตอนนั้นน่ะคุณโคลินแคปเปอร์นิกเขาคุกเข่าระหว่างที่เพลงชาติขึ้นทำให้ตอนนั้นก็มีประเด็นไปว่าเฮ้ยอยู่ดีๆทำไมนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลคนนี้ถึงคุกเข่า
อืม อืม ค่ะ ถึงมาคุกเข่า
ใช่เป็นเหมือนการแสดงออกทางสัญลักษณ์ว่าเขาเนี่ยไม่เห็นด้วยนะกับการเหมือนแบบเหยียดผิวอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืมแสดงว่ารอกันมา
แล้วก็ ปีที่แล้ว
5 ปี
เนี่ยอิมิเนม ก็คุกเข่าเหมือนกัน
ค่ะ อืม
หลังโชว์จบคือแบบก็มีดราม่ากันไปเหมือนกันนะฮะ
ถูกต้องนะคะถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วก็ครั้งนี้ริฮันน่าเล่น 12 เพลง คุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่
โอ้
Bitch Better Have My Money นะคะเพลงดังมาหมดเลยอะ Work Umbrella Diamond Rude Boy เราอาจจะพูดไม่หมดนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย This is what you came for ก็ถือว่าแบบ อิ่มอกอิ่มใจ เดี๋ยวเอ็มจะต้องกลับไปย้อนดูอีกสัก 5-6 รอบ เพราะว่าเป็นศิลปินในดวงใจจริง ๆ เลย แล้วไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ชมแบบสด
ครับ
ๆ หรือเปล่า แต่หนึ่งสิ่งเลยเมื่อกี้ทีมงานแอบกระซิบมาพอทาง Apple Music เขาเป็นสปอนเซอร์หลัก เปลี่ยนจากทาง Pepsi ถูกไหมมาเป็น
ครับ
Apple Music ไม่แน่ Taylor Swift จ้ะ
เฮ้ยเหรอ
อาจจะได้เห็นเขาขึ้น Super Bowl ในปีถัดๆไป
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเป๊ปซี่เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนหลักแบบหลักเลยนะ
หลัก หนึ่งเดียวแทบจะอย่างนั้นเลย
แล้วก็เป็นมานานมากแล้วทำให้ศิลปินที่เคยร่วมงานกับอีกค่ายหนึ่งซึ่งก็คือโค้กไม่สามารถขึ้นซูเปอร์โบว์ได้
ใช่ค่ะ ทีเนี้ยพอเปลี่ยนละเป็น Apple Music ก็รอลุ้นละกันสำหรับ Swiftie นะคะ
เปิดโลกนะ ครับ
ต่อที่อีกหนึ่งงานคุณผู้ชม หู Harry Styles อันนี้มันเป็นปีของเขาจริง ๆ นะ
จริง
ล่าสุดคว้ารางวัล Brit Award 2023 ไปเลยนะคะ งานจัดเมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ค่ะ ณ The O2 Arena กรุงลอนดอน ซึ่ง Harry Styles ค่ะ คว้าไป 4 รางวัลด้วยกันนะ Album of the Year Artist of the Year Best Pop R&B Act Awards แล้วก็รางวัล Song of the Year ค่ะ จากเพลง As It Was ซึ่งเขาก็ได้ขึ้นมาโชว์สดในงานนี้ด้วยนะคะ Harry Styles ค่ะ สร้างความประทับใจให้กับทุกคนในงานเลยในช่วงขึ้นพูดรับรางวัล เนื่องจากเขาพูดด้วยความจริงใจ ขอบคุณตั้งแต่คุณแม่ รวมถึงอะไรรู้ไหมพี่อู
อืม
ขอบคุณเพื่อนๆในวง One Direction
โอ้เหรอ
ซึ่งเขาไม่พูดถึงกันมานานมากแล้ว เขาพูดชื่อเลยนะ เนล ลุยส์ เลียม และเซน
อืม
ซึ่งคุณเซนเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีตอนออกไป แล้วก็หลังจากนั้นเขาจบกันไม่ค่อยสวยมากมายเท่าไหร่กับในวง แต่วันหนึ่งที่แฮร์รี่เขาประสบความสำเร็จเขาบอกเลยว่าเขามายืนตรงนี้ไม่ได้
ครับ
ถ้าไม่มี One Direction นอกจากนี้ค่ะ Harry Styles นะยังกล่าวถึงกระแสวิจารณ์เรื่องความมีสิทธิพิเศษในการเป็นศิลปินชายค่ะเพราะว่าปีนี้ทาง
อืม
Brit Awards เนี่ยเลือกศิลปินที่เข้าชิง Artist of the Year เนี่ยมีแต่ผู้ชายล้วนเลย
ครับ
หลายเลยคนก็รู้สึกว่าเนี่ยคุณดูสิ เป็นแบบ
อ๋อ
all male เลยค่ะที่แบบ
ไม่เท่าเทียมอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
หรือเปล่าอะค่ะเขาจึงขอในใช้ช่วงเวลานี้พูดถึงนะคะ แล้วก็อุทิศรางวัลให้กับศิลปินหญิงด้วย ไม่ว่าจะเป็น Rihanna Charli XCX นะคะ Florence Welch Mabel แล้วก็ Becky Hill ค่ะ ซึ่งทุกคนเนี่ยเป็นศิลปินที่มีความสามารถแต่โดนมองข้ามไปก็เลยไม่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนะคะ
ครับ
มาดูรางวัลอื่นๆกันค่ะ ศิลปินท่านอื่นๆที่ได้รับรางวัลในงานนี้มี Wet Leg นะคะ ได้ Best Group Best New Artist นั่นเองนี่ก็คือ Wet Leg นะ ต่อด้วย 1975 อันนี้รู้จักกันดี 1975 ดังในบ้านเราด้วยได้รับรางวัล Best Alternative กับ Rock ไปนะคะ ส่วนรางวัล Rising Star ค่ะ ปีนี้ตกเป็นของ Flow นะคะ นี่ต่อเลย David Guetta ค่ะ Producer of the Year คุณอู๋เป็นไงถูกใจไหม
โอ้ขวัญใจผมคนนี้คนนี้อดีตเบอร์หนึ่งของโลกรออยู่เมื่อไหร่จะมาเล่นเนี่ยสงกรานต์จะมาหรือเปล่า
ใช่แล้ว <laughs> แล้วก็ท่านนี้ค่ะ H นะคะ Best Hip Hop Rap นั่นเอง ต่อด้วย Beyonce ค่ะ Best International Artist แล้วก็ International Song of the Year ก็คือ Break My Soul นั่นเองก็ นี่แหละ Beyonce รอเจอเลยว่าเมื่อไหร่เธอจะมาเล่นคอนเสิร์ต
อืม
ส่วน Harry Styles ได้ข่าวแว่วๆว่าจะมานะ
เหรอ
เปิดคอนเสิร์ตเนี่ย
นี่ไง
Love on Tour คุณดูสิว่า
ไหนไทยแลนด์อยู่ไหน
มีนานี้จ้า Bangkok ได้เจอเขาแน่นอนนะคะ
โอ้
ก็รอดูว่าโชว์สดเขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่กล้าที่จะ express ตัวเองอะใส่กระโปรงคือเป็นตัวเองในทุกด้านเลย
เป็นตัวเอง
แล้วก็ไม่กลัวว่าจะถูกตัดสินแล้วก็มองยังไง ก็รอติดตามค่ะ
11 มีนาคมนะแฟนชาวไทยนะฮะก็คือวันนี้ครบถ้วนนะสำหรับข่าวบันเทิงของเรานะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็คอมเมนต์ที่ทักทายกันในยามเช้าด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ